สวัสดีค่ะเพื่อนๆและผู้ท่านผู้ชม <laughs> วันนี้เราก็เลิกงานเร็วนะคะ ก็แสงแดดดีมากๆเลยค่ะ เราจะพาท่านผู้ชมไปชม ติดตามชีวิต ต้นกระเทียมต่อเลยนะคะว่าวันนี้เราจะได้เก็บดอกกระเทียมไหม ไปเก็บดอกกระเทียมด้วยกันเลยค่ะ เราก็เดินทางด้วยจักรยานไฟฟ้านะ โอ้โหเกือบล้มค่ะ ก็นะมุ่งหน้าไปเลยค่ะ ที่ป่ากระเทียม โอ้โตเยอะเลยค่ะ ดอกก็บานเต็มไปหมดเลย เรามาช้าไปนิดนึง แต่ก็ยังดีกว่าไม่มานะคะ เราก็เห็นมีตุมๆนี่ไงคะยังมีความหวังค่ะ มองไปแล้วยังมีความหวังว่าจะได้เก็บอยู่ค่ะ รอยเหยียบรอยย่ำรอยตัดเป็นแผลเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ แสดงว่าหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีคนมาตัดเหมือนตัดหญ้าไปเลยนะคะ เตียนเป็นชั้นๆไปเลย แต่กระเทียมป่าก็ยังคงเยอะเหมือนเดิมค่ะ บานดอกขาวไปหมดเลยค่ะ ป่ากระเทียมเริ่มดูไม่ค่อยออกแล้วนะคะ เพราะว่ารกไปด้วยหญ้าค่ะ แล้วก็น้ำเยอะไปหมดเลยค่ะ เพราะว่าเมื่อสัปดาห์ก่อนฝนตกหนักค่ะ ท้องฟ้าก็แจ่มใสนะคะวันนี้ นี่ค่ะ ก็ดูกระเทียมป่าไปเพลินๆเลยนะคะ ถ่ายให้ดูใกล้ๆค่ะ นี่ค่ะเตียนโล่งเลยค่ะ รอยตัดเยอะมากค่ะ คือเขาตัดไปทั้งต้นทั้งกอนะคะ แต่ก็เหลือรากเหลือโคนไว้นะคะ เพราะเป็นธรรมดาค่ะ หลายคนก็นิยมรับประทานนะคะ ก็เอาไปทำอาหารค่ะ ไม่ว่าจะเป็นซอสสำหรับคนบ้านนี้นะคะ หรือว่าเขาเอาไปป่นกับเกลือเก็บแช่แข็งไว้กินในยามที่ไม่มีด้วยนะคะ ถ้าคนไทยก็แหละตามอัธยาศัยเลยค่ะ เราก็เก็บค่ะ เก็บไม่ถูกเหมือนกันมันก็เยอะอยู่นะคะ เก็บไม่ถูกมีทั้งบานและไม่บานผสมกัน ก็ว่าจะเก็บไปพอกินนะคะ เพราะว่าเราก็กินคนเดียวนะคะ แล้วก็จะแช่แข็งไว้นิดนึงกระเทียมป่าที่สวีเดนมีชื่อทางสวีดิชนะคะ เรียกว่า Ramslök ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็เรียกว่า Wild Garlic ก็คือต้นกระเทียมป่านะคะ ซึ่งมันก็สามารถกินได้ทั้งทั้งต้นเลยค่ะ มีประโยชน์และคุณค่าทางโภชนาการมากๆเลยนี่เราเอาให้ดูนะคะ <laughs> เราไปเก็บตอนแรกๆเนี่ยเราก็เลือกมามันก็ใกล้บานแล้วค่ะแต่เราคิดว่ามันยังพอผัดน้ำมันหอยได้ไงก็มาชมดอกกระเทียมป่าไปพลางๆนะคะเนี่ยรอยตัดเตียนไปหมดเลยค่ะ แต่เดี๋ยวปีหน้าเขาก็ออกใหม่อีก นี่ก่อนกลับเราก็เก็บอีกสักนิดนึง ใบไหนอ่อนเราก็เก็บไปค่ะ วันนี้เราเก็บไปนิดหน่อย เราไม่เอาไปเยอะ แต่เราเอาไปเราก็กินหมดทุกครั้งนะคะ ไม่มีทิ้ง สามารถห่อหนังสือพิมพ์นะคะ ใส่ตู้เย็นไว้ได้เป็นสัปดาห์เกือบสองสัปดาห์นะคะ นี่ค่ะ ดอกทั้งหมดเลย เราลองชิมแล้วหวานมากๆเลยค่ะ หวานกรอบ ก็ก่อนกลับนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เราขอกินขนมกินน้ำก่อนกลับ แต่อยากให้เพื่อนๆดูก่อน <laughs> เอาไปแค่นี้ค่ะ <laughs> ใบมัน <laughs> แถวตรงนั้นจะเห็นมีด้านหลังเราตรงนู้นจะมีคนเดินนะคะ ก็มีเด็กเดินเยอะค่ะ นั่นนั่นเป็น คนไทยนะคะ เขามาเก็บ ก็ อย่างที่เห็นค่ะดูเอา ทีแรกเราไม่เห็นนะ <laughs> เรามัวแต่ยืนอยู่ ก็สดชื่นดีนะคะในป่าธรรมชาติที่มีน้ำมีต้นไม้ อากาศก็เรียกว่าบริสุทธิ์ละกันค่ะ ธรรมชาติ เป็นสิ่งที่สวยงามค่ะ มี สิ่งที่ดีๆให้กับเราเราก็ดูแลธรรมชาติด้วย เวลาเรากินขนมมันเนี่ยเราก็จะไม่ทิ้งถุงนะ เราจะใส่รถกลับไปทิ้งที่ถังขยะค่ะ นี่คือผักชนิดที่สี่ที่คนไทยนิยมกินมากที่สุดนะคะ น่าจะเป็นอันดับ แรกๆต้นๆเลยค่ะ ยังไงวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมติดตามคอมเมนต์ไลค์แชร์ค่ะ แล้วพบกันในตอนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ